สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2564 สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีครีมที่จะเสริมในเรื่องของการงานที่มีความมั่นคงมีความราบรื่นนะคะโดยเฉพาะใครก็ตามค่ะที่ช่วงนี้ต้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสามสีนี้จะทำให้คุณได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยสำหรับสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนค่ะอันนี้จะเน้นเรื่องของการเงินเน้นเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลยแล้วเครื่องประดับนำโชคนะคะในวันนี้นะขอให้เป็นนิลหรือเป็นคริสตัลสีดำก็ได้ค่ะรวมถึงเครื่องเงินที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้เงินทองเนี่ยเข้ากระเป๋าเราแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะเป็นหลวงพ่ออุปคุตค่ะพระแม่ธรณีแล้วก็หลวงพ่อปากแดงที่จะดลบันดาลความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่ทำการสักการะบูชาพระองค์ท่านนะคะคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้นะหากต้องการทำบุญเสริมดวงนะคะให้กับวันเกิดตัวเองเนี่ยขอให้เน้นไปที่การทำบุญกับมูลนิธิสัตว์ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นโคกระบือก็ดีหรือช้างก็ดีค่ะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยทำงานใหญ่สำเร็จนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วข้อสำคัญค่ะคนรอบข้างนะคะจะให้ความเมตตาให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเราได้ดีเลยแล้วอาหารที่เราจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานก็ดีนะคะขอให้มีส่วนผสมของเป็น สับปะรดค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวานก็ดีนะคะหรือเป็นผลไม้ก็ดีนะคะผลไม้ก็เป็นสับปะรดนะคะแล้วก็ขนมนะคะ สับปะรดกระป๋อง พายสับปะรดพวกนี้ได้หมดนะคะอันที่สองตรงนี้จะทำให้เราเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่เฉียบแหลมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะข้อสำคัญจะทำให้เรามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลด้วย มาถึงเมื่อวานนะคะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.ค่ะเลขที่ออกคือ 912 แล้วก็ 37 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 7 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างแล้วในชุดวินนะคะก็ยังมีทั้งเลข 7 เลข 3 อันนี้จะออก 2 ตัวล่างเนาะแล้วในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 294 แล้วก็ 51 รอบนี้ตัวเน้นเลข 1 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างแล้วก็ในชุดวินนะคะเข้ามาครบเลยค่ะทั้งบนทั้งล่างก็คือมีทั้งเลข 9 แล้วก็เลข 4 อันนี้ออก 2 ตัวบนนะคะแล้วก็ยังมีเลข 5 กับเลข 1 ซึ่งออก 2 ตัวล่างสำหรับในช่วงเวลา 19.30 น.เลขที่ออกคือ 227 แล้วก็ 59 รอบนี้ตัวเน้นเลข 9 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ในชุดวินค่ะมีทั้งเลข 5 แล้วก็เลข 9 นะคะอันนี้ก็จะออก 2 ตัวล่างมาถึงช่วงเวลาของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคมนะคะในช่วงเวลา 17.30 น.เลขที่วางไว้ให้ในชุดวินนะคะก็จะเป็นเลข 6 เลข 0 เลข 8 เลข 1 เลข 4 เลข 9 นะคะแล้วก็เน้นไว้ที่เลข 6 กับเลข 0 สำหรับชุดจับคู่นะคะ 6 2 6 5 6 3 6 7 2 0 5 0 3 0 7 0 แล้วในช่วงเวลา 18.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลข7เลข2เลข5เลข9เลข0เลข8ตัวเน้นค่ะเลข7กับเลข2แล้วชุดจับคู่76 71 74 75 62 12 42แล้วก็52มาถึงช่วงเวลา 19.30 น.นะชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะเลข5เลข8เลข0เลข1เลข2เลข7เน้นไว้ที่เลข5กับเลข8แล้วในชุดจับคู่นะคะ53 58 56 54 38 98 68แล้วก็48นะคะอันนี้เป็นทั้ง3ช่วงเวลาของวันนี้เลย ท้ายรายการนะคะอาจารย์รักษณ์ขอให้ทุกคนโชคดีรับกับรับโชคกันทั่วหน้าขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วอย่าลืมนะคะแบ่งปันเงินเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับการทำบุญการทำทานอยู่เสมอแล้วจะเป็นการต่อโชคต่อลาภให้กับตัวเองนะคะได้มีโชคลาภอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ